สวัสดีครับ พบกับช่อง Osiris นะครับ วันนี้เรามีคลิปนะครับจากคุณ Go Hae ri มาฝากนะครับ นั่นคือลูฟี่โอนะครับโอ้โหต้องดูก่อนนะครับว่าลูฟี่โอของเออคุณ Go Hae ri เนี่ยเขาเลเวลแค่ แปดสิบสอง เท่านั้นนะครับ แต่สังเกตที่ sup ดีๆนะครับ sup เขาเป็น sup สองสีนะครับ แต่ได้บวกถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสอง ถือว่าสูงมากเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่า sup ค่อนข้างจะดี เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลูฟี่โอของคุณ Go Hae ri เนี่ยเป็นยังไงนะครับ วันนี้เรามีทั้งหมด สาม เกมให้ดูนะครับ เป็น gameplay นะครับ ให้ดูว่าเล่นยังไงอ๋อมันจะมีบางช็อตผมสารภาพเลยผมก็ต้องอึ้งนะครับว่าเขาเรียกไงครับเขาเล่นได้ค่อนข้างค่อนข้างจะดีครับ คือผมผมชื่นชมอยู่แล้วนะครับ ก็ก็เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับ gameplay จะมี สาม เกมนะครับ เกมแรกมันจะไม่มีเสียงนะครับ เพราะอัดมาเนื่องจากพออัดทาง iOS เนี่ยบางครั้งแบบเออมันจะไม่มีเสียงเท่าไหร่นะครับลูฟี่โอแน่นอนครับ Go Hae ri น่าจะใส่เป็น Attack แน่นอนนะครับ พอดีเขาไม่ได้ให้ภาพผมมานะครับ ก็เดาว่าน่าจะเป็น Attack ละกันนะครับสำหรับเกมแรกนะครับ โอ้ฝั่งเขามีโรเจอร์ฝั่งเราก็มีโรเจอร์นะครับเลเวลแค่ แปดสิบสอง นั่นเองแต่เอาไปลงสนามแล้วนะครับ ผมก็มีนะครับ แต่ผมเลเวล หกสิบ นะครับ ก็ยังยังยังไม่กล้าเล่นเท่าไหร่กำลังลังเลว่าจะเอาเศษยัดใส่ God Usopp หรือว่าจะยัดใส่เอ่อลูฟี่โอดีกำลังคิดอยู่ก็เลยเนี่ยมันมาดูของก็เลยบอก Go Hae ri บอกช่วยอัดคลิปให้ผมหน่อย สาม คลิปนะครับเขาอัดมาคลิปติดติดกันเลยนะ คือไม่ได้คัดคลิปมาเลยนะครับ แล้วผมก็ลงแบบไม่คัดคลิปเหมือนกันนะ คือหมายความว่า คือจะเล่นดีไม่ดีก็เอาหมดนะครับพูดง่ายๆนะครับ เอาหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกัน นี่คือ Go Hae ri นะครับ ถ้าใครคนเล่นเก่าๆจะรู้จักเขานะครับว่าเขาได้ top สิบ สมัยซีซั่นสิบเอ็ด นะครับ นั่นสมัยนั้นคือเล่นยากมากนะครับ ผมพูดเลยว่าคือชนะได้น้อยนะครับ แล้วก็แพ้ลบแต้มเยอะนะครับ โอ้โหโรเจอร์มาครับใส่ skill สองเข้าไปก่อน โอ้โหมึนครับ มึน แล้วโรเจอร์ชาร์จครับโรเจอร์ชาร์จแล้วต่อยโอ้โหเยี่ยไม่เหมือนที่กูมองเลย โอ้ยกูมองว่าเยอะมากเลย Go Hae ri ทำอย่างนี้ผมได้ไงโอ้โหเจ็บครับ Go Hae ri มาใส่ไปก่อนครับ หวังจะเอาคืนครับนี่ครับยืนนิ่งๆครับ ไม่ต้องไปเดินเพ่นพ่านมากมายครับ แล้วก็ปล่อย skill สองโรโรเจอร์ชาร์จมาอีกแล้วครับ ชาร์จมา Go Hae ri เดินหนีออกมาก่อนนะ เหมือนมีเพื่อนมาแล้วครับ ไม่อยากมารุมมาตุ้ม มาดูจังหวะนี้ครับ แล้วก็เพื่อนเอาได้ไหมเอาได้ไหมกำลังคิดอยู่นะครับ ว่าเพื่อนเอาได้ไหมนะครับ ถ้าเพื่อนเอาได้นี่เขาน่าจะขึ้นไปแล้วนะครับ แต่เพื่อนไม่น่าเอาได้ครับ อืม โก Hae ri มาโอ้แต่คราวนี้โรเจอร์มาสบายหายห่วงครับโรเจอร์ชนโรเจอร์นะครับโก Hae ri ก็เลยรีบขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับ เนื่องจากมันเป็นสายโล่นะครับก็มาชาร์จเกตที่ธงอะไรได้ตามสบายครับแต่ตอนนี้มี boost ต้องขอเดินหน้าลุยก่อนนะครับ สังเกตการปล่อย skill ของอคุณโก Hae ri นะครับ โดนเข้าไปแล้วครับ เด้งไปสามทีครับโดนเข้าไปแล้วสังเกตการปล่อย skill กด skill ของเขานะเขาจะไม่ได้เขาบางครั้งเขาบอกว่าเขาเห็นแค่ระยะปลายสมมติว่าระยะทางมันมีหนึ่งถึงร้อยเมตรใช่ไหม คือศัตรูเข้ามาที่ระยะร้อยเมตรปุ๊บเขาก็ใส่แล้วนะครับเขาไม่ได้รอเหมือนแบบว่าอย่างคนเล่นทั่วไปที่แบบว่าเข้ามาอยู่ใกล้ๆพอกดหลบก่อนแล้วเราค่อยกระใส่ skill อย่างนั้นไม่ใช่นะครับเขาใส่ ใส่แบบใส่ทันทีที่อยู่ในระยะนะครับคือพูดง่ายๆว่าการใช้ skill เขาค่อนข้างจะคุ้มทีเดียวครับตอนนี้มาแล้วครับกระสอบทรายกระสอบทรายมาแล้วก็ใส่กระสอบทรายไปก่อนครับคิดก็มาครับโอ้โหมากันเต็มเลยครับมาสามคนโอ้โหมากันสามคนครับบอยันครับเมื่อกี้หืมผมแอบเห็นนะครับคุณโก Hae ri นี่กด skill สองรัวๆหวังให้มันรี skill มานะครับแอบเห็นอยู่นะครับโอ้โหกะว่าจะต่อยต่อเนื่องนะครับแต่ก็มาแล้วครับแล้วก็ใส่เข้าไปตายไปหนึ่งครับ ตายไปหนึ่งตายตายไม่ไม่ตายแต่กระเด็นครับคิดก็มาโหสามลุมหนึ่งครับสามลุมหนึ่งเอาไปสองแล้วครับเหลือหนึ่งหนึ่งครับเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วโอ้โห โกยโอ้ยแล้วก็ เก็บหมดครับสามหนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสามนะครับเลเวลแปดสิบสองหนึ่งต่อสามนะครับ สุดจริงๆสุดจริงๆโก Hae ri นะครับแล้วสังเกตอีกอย่างนึงฮะเวลาที่เขาเล่นเห็นไหมเขาจะมีมุมกล้องเอ่อที่เวลาเขาเล่นแล้วเขา เขาหมุนแล้วเขาหมุนลงด้วยอ้าวนี่เห็นไหมใส่ก่อนเลยนะคือได้ระยะเขาใส่ก่อนทันทีนะครับเขาไม่ต้องมารอแบบว่าให้แบบว่ามีเอฟเฟกต์ที่แบบว่ามันเหมือนแบบก่อนจะง้างเนี่ยเวลาถ้าอยู่ในระยะมันจะเป็นเอฟเฟกต์ของเขาใช่ไหม แต่นี่ไม่ต้องนะครับ แน่นอนมากครับ นี่ตอนแรกเอาตรงนะเปิดเกมมาทำผมใจแป้วเนี่ยบอกคลิปอะไรวะเนี่ย <laughs> แต่เจอช็อตหนึ่งสามเมื่อสักครู่นี้ถือว่า สวยมากๆครับนี่แล้วมาพบกับเกมที่สองเกมนี้ก็จะไม่มีก็จะมีเสียงแล้วนะครับเกมที่สามก็จะมีเสียงเช่นกันนะครับลูฟี่โอของโก Hae ri นะครับ ผมโม้ไปถึงไหนเนี่ยจริงๆผมจะเล่าประวัติเขาผมว่าลืมนะโม้ไปถึงไหนนะต้องบอกเขาก็ไม่เล่นเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนผมนะครับนานๆเขาจะเข้ามาเล่นทีมเหมือนกันนะครับวันละสี่ห้าตาเหมือนกันเพราะว่าเราคุยกันอยู่ในเรือเงี้ยก็บอกเฮ้ยไม่ได้เล่นเหมือนกันเลยนะครับแต่ผมพูดได้เลยว่าฝีมือเขายังค่อนข้างจะไม่ได้เกือบไม่ได้ drop ลงเลยนะครับถือว่ายัง สมบูรณ์เหมือนเดิมยังนิ่งเหมือนเดิมนะครับแล้วสไตล์เราก็เริ่มจะใกล้เคียงกันตรงที่บอกว่า เขาเรียกไงผมก็ไม่ค่อยได้กดอะไรจะสังเกตจะยืนนิ่งๆประมาณนี้อารมณ์ประมาณเดียวกันไม่ค่อยเดินเพ่นพ่านอะไรเท่าไหร่นะครับถือว่าแบบว่าก็ก็ดีนะครับที่โก Hae ri ทำนะครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมทำถูกแล้วอย่างเงี้ย <laughs> อะไรประมาณนั้น เอาละครับโกเฮลี่ชาร์จธงครับดู minimap ไปด้วยนะครับสายตาเราเป็นผู้เล่นผู้ดูนะครับดู minimap ไปด้วยนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับไม่มีใครมาธงนี้แน่นะครับแล้วเกตธงก็เต็มแล้ว โกเฮลี่กำลังเดินขึ้นมานะครับกำลังเดินขึ้นมากำลังมองอยู่เอาใครดีครับเอาใครดีนะครับขอหันมองก่อนให้เขาใส่ skill ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับโอ้โห ซันจิซันจิซันจิมาใส่ใส่รัวเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วนี่มันโดนอะไรวะเนี่ยยี่สแน็คแมน <laughs> กำลังรัวนะครับเจอสแน็คแมนสอยมาสามทีปักปักปักครับโอ้โกเฮลี่ไปเลยครับกลับบ้านเลยครับโกเฮลี่บอกเครื่องเลยครับโกเฮลี่บอกเครื่องมาเอาที่ตัวนี้ลูฟี่โอฝั่งตรงข้ามครับมาใส่ที่ลูฟี่โอก่อน เด้งไปแล้วครับมาเดี๋ยวเดี๋ยวโกเฮลี่บอกโกเฮลี่เดี๋ยวกันเองนะครับเพราะว่าดูจากตัวผู้เล่นแล้วเนี่ยโกเฮลี่ควรจะกันที่สุดนะครับที่ขู่ขึ้นไปถูกต้องแล้วนะครับ เพราะว่าลูฟี่โอต้องเจอกับลูฟี่โออย่างนี้แหละครับถูกต้องแล้วครับเขาได้ boost มานะครับแน่นอนเขาแรงสุดๆนะครับ โกเฮลี่ต้องหลบให้ดีนะครับอือหือ อือหือโดนไหมครับโดนแต่ไม่ตายอ้าวแล้วขี้ขู่มาทำไมแล้วมากันทำไมครับเนี่ยโอ้โหแห่มากัน นี่ครับที่เขาบอกว่ามันจะน่าเบื่อตรงนี้คือแบบว่า มันลุมกันธงหน้าบ้านนี่นะครับเซ็งเลยครับโอ้โหโอ้โกเฮลี่หลบได้สวยครับแล้วก็สวน skill ไปเรียบร้อยครับโดนไปหนึ่งครับอ้าวไม่ตายไม่ตายไม่ตาย โกเฮลี่รู้สึกว่า กำลังพะวงอยู่นะครับว่า เขาจะมาที่ธงหนึ่งด้วยหรือเปล่าครับจะมาทองที่ธงบ้านแล้วหรือเปล่าครับยังไม่ขึ้นนะครับยังอยู่ในโซนตั้งรับอยู่นะครับเขาตายครับแต่โกเฮลี่นั่นไงเห็นไหมเขามอง minimap จริงๆด้วยนะครับเพราะว่ามันมีคนตายนะครับถ้าเกิดมาเขาอาจจะมีแบบว่าคนเดิมวิ่งกลับเขามาที่ธงนี้โกเฮลี่ก็เลยมากันไว้ก่อนแล้ว skill มาพอดีก็ใส่ skill แล้วที่มันสองพันสองพันสองพันสอง เหลืออยู่ติ่งเดียวเท่านั้นเองนะครับ skill นี้ค่อนข้างจะแรง และเขาเลื่อนเหลือนิดเดียวพอเขาเลื่อนเหลือนิดเดียวไม่คิวนะครับปล่อยให้เพื่อนทันทีแต่มาคิวตันจิตันจิบอกโอ้ยทำไม ไม่เล่นตัวนู้นนะครับตัวนู้นกำลังจะตายอยู่ขึ้นมาต่อยผมทำไมครับซันจิถึงก็เซ็งเลยทีเดียวครับอย่างนี้ทำถูกต้องนะครับคือไม่ต้องแบบไปรอฆ่าก่อนไม่ต้องครับคือเพื่อนเกิดดูจังหวะว่าเพื่อนเกิดเพื่อนเก็บได้แน่เพราะเลือดเขาเหลือปิ๊ดหนึ่งนะครับเราขึ้นมาช่วยประโยชน์กับเกมดีกว่านะครับ ใส่ skill ไปเรียบร้อยครับเหลืออีกยี่สิบหกวินาทีเท่านั้นครับ โกเฮลี่จะทำไงต่อครับอุ้ยบ้านเรากำลังจะโดนครับบ้านเราโดนแต่ข้างบนเราคลองธงถึงสามนะครับข้างบนสามข้างล่างหนึ่งแต่ข้างล่างหนึ่งเนี่ยกำลังจะโดนนะครับโกเฮลี่บอกว่าวิ่งไปไม่น่าจะทันนะครับมาดูตรงนี้ดีกว่าครับมาดูจังหวะนี่คุมคุมเชิงนะครับไม่ให้เขาขึ้นมาทางซ้ายและขวานะครับ เล่นแบบว่าคุมโซนนะครับ สวยจริงๆครับแล้วต่อยขี้ขู่ไม่โดนนะครับ วันนี้ผมต้องพากแบบกระซิบกระซิบนิดๆหนึ่งนะฮะเนื่องมาจากว่าพอดีผมมาต่างจังหวัดแล้วก็เดี๋ยวพ่อแม่ผมจะตกใจนะว่าแก่ป่านนี้แล้วมึงยังพากพากเกมเนี่ย <laughs> ก็เลยต้องพากกระซิบกระซิบนิดหนึ่งนะครับ มาครับ เปิดเกมสุดท้ายนะครับ ผมตัดสินใจได้ทันทีนะครับ ว่าเดี๋ยวดูครับแน่นอนครับ ว่าแล้วต้องกด skill และ skill จริง ๆ ด้วยนะครับ แล้วก็หลบหรือเปล่าครับโอ้โหหลบไม่ทันนะครับ เจอไอ้หน้าหล่อก่อนนะครับใส่ใส่ใส่มาอืออือไม่ตายครับโชคดีครับโรเจอร์มาช่วยทันนะครับโอ้จังหวะนี้หลบสวยหลบเสร็จแล้วก็สวนครับง้างแบบช้าๆก่อนแล้วมาใส่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อย่างที่บอกครับเมื่อกี้อย่างขอขอพูดต่อจากเมื่อกี้นี่จะลงยังครับจะได้พูดต่อคือคือเขาเรียกไง ตอนแรกผมตัดสินใจว่าผมจะเอาเศษเนี่ยมายัดโอ้โหฆ่าไปอีกหนึ่งนะครับเอาเศษมันใหญ่ยัดใส่ก็อดโอซบหรือว่าจะยัดใส่เอ่อลูฟี่โอทีนะครับแต่พอดูโกแฮรี่เล่นแล้วนะครับผมพูดได้เลยนะครับ ยัดใส่ลูฟี่โอแน่นอนผมรู้สึกว่าเล่นน่าจะสนุกนะครับเพราะว่าอย่างก็อดโอซบเนี่ยมันเป็นสีแดงใช่ไหมแล้วมันก็ตายเกิดตายเกิดได้ใช่ไหมแต่ผมรู้สึกว่า มันก็ดีอะแต่มันก็ skill ทุกอย่างมันเหมือน ไอ ไอโอซบโคล่าไงผมก็เลยแบบเลือกว่าน่าจะเอาตัวนี้ดีกว่านะครับตัวนี้น่าเล่นครับน่าเล่นครับใครจะเล่นสนับสนุนแล้วก็ถ้าใครดูคลิปนี้จะได้คลิปการเล่นไปอีกเยอะเลยนะครับถือว่าดีนะครับโกเฮลี่ก็ทำไว้ได้ดีนะครับสามเกมติดๆโดยที่ไม่ได้คัดเลือกคลิปที่ดีที่สุดมาให้นะฮะหมายถึงว่าเล่นยังไงก็เอามาอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วได้ขนาดนี้ด้วยนะครับโอ้ไม่ธรรมดานะครับโกเฮลี่ไม่ทำให้เราผิดหวังนะครับเอาครับเจอเนื้อมาเก็บไหมไม่เก็บนะครับโอ้รอไม่ยอมเก็บนะครับรอกลัวไม่เก็บนะครับแล้วก็ต่อยรอเข้าไปครับรอไม่ตายครับอ๋อรอไปเก็บตรงนู้นครับชิ้นใหญ่กว่านะครับ ไม่เอาโกเฮลี่เห็นมีเพื่อนช่วยแล้วครับไม่สนใจครับมาช่วยหนวดดำดึงธงเดียวครับดูมุมกล้องเห็นไหมมีการปรับลดลงเห็นไหม ซึ่งผมเล่นผมสารภาพเลยผมไม่ได้ปรับอย่างอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวเขาต้องเคาน์เตอร์แน่นอนนั่นไงเขาเคาน์เตอร์จริงๆด้วยครับปล่อยครับโอ้โหจะใส่ skill ครับแต่หนวดดำเขา skill สองไปก่อนกระเด็นไปไกลเลยครับ มาอีกแล้วครับเหยื่อมาอีกแล้วแล้วก็ใส่ skill ว่าแล้วครับใส่ skill แน่นอนครับโดนครับแต่ด้วยความที่เลเวลมันแปดสิบสองนะครับแล้วก็เขาเรียกไงอ่ะเราไม่เล่นสีเขียวล้วน sup ก็เลยไม่ได้สูงขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นนะทีเดียวไม่ตายนะครับแต่ถ้าเลเวลร้อยเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้น่าจะได้ลุ้นทีเดียวนะครับ โอ้โห ฝั่งเขาตายไปสามครับนี่ไงเห็นไหมการดูมุมมองครับ ผมดูแต่ minimap นะผมไม่ไม่ค่อยได้ปรับนี้ได้อย่างกล้องผมแม่งปรับเองอยู่ด้วยไงผมก็ <laughs> เดี๋ยวต้องถามโกเฮลี่ว่าเขาปรับมุมกล้องไงครับถือว่าดีครับ ทำมุมกล้องได้สวยนะครับ ข้างบนคลองอยู่สามนะครับข้างล่างคลองอยู่หนึ่งแต่เหมือนโกเฮลี่นี่ดูก่อนลงมาดูก่อนครับว่าข้างล่างจะเอาดีไหมครับไม่เอานะครับขึ้นไปช่วยเพื่อนด้านบนดีกว่าครับแล้วหืมอันนี้ดูจาก minimap ชัดๆเลยครับที่จะมาปล่อย skill สวนไปเมื่อกี้นะ คือไม่ได้ดูเพราะเมื่อกี้มันในหน้าจอมันยังไม่มีไอ้หน้าหล่อมันยังไม่โผล่มาอันนี้ดูจาก minimap แล้วก็ใส่ skill นะฮะ หลากหลายดีครับถือว่าดีมากนะครับ อย่างที่บอกครับผมกลัวพ่อแม่ผมด่าครับผมว่า <laughs> พากเบาๆกระซิบกระซิบเนี่ย มันอาจจะวันนี้อาจจะไม่แบบโผงผางเท่าไหร่นะครับ วันนี้อาจจะกระซิบกระซิบนิดหน่อยนะครับ ยังไงวันนี้น่าจะจบปิดเกมครับนี่ เรียบร้อยครับ ต้องขอบคุณคุณ Go Hae ri มากนะครับ ที่ส่งคลิปมารีวิวให้เราดูนะครับ เนี่ยดูอย่างที่บอกเลยว่าเขาแค่ แปดสิบสอง นะครับ แล้วก็ sub หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ ใครอยากเล่นเล่นตามวิธีนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าดีมาก เดี๋ยวเราผมจะมาแนะนำเซตเหรียญสำหรับลูฟี่โออีกทีว่าเซตไหนแจ๋วที่สุดนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ